สวัสดีครับ อันนี้ก็จะมาลองสีซามูไรให้ดูนะครับ เป็นสี 3D นะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดู2สีนะครับ เป็น T901 แล้วก็ T808 นะครับ สี 3D หรือสีเหลือบนะครับ พวกนี้จะลองด้วยสีดำนะครับ จะเป็นดำเงาหรือดำด้านก็ได้นะครับ อันนี้ชิ้นงานก็จะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่เพราะผมเอามาพ่นโชว์เฉยนะครับ เดี๋ยวก็จะอันนี้ผมลองดำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะพ่น ให้ดูครับสีเหลือบ เดี๋ยวจะพ่นตัว T901 นะครับ สีเราจะแค่โปรยๆนะครับ ก็จะไปดูหลังพ่นเสร็จเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น T808 นะครับ ตัวนี้ออกสีน้ำตาลเขียวครับ นี่ครับ แค่โปรยๆครับ มันก็จะ ขึ้น ไม่รู้กล้องจะเห็นไหมนะครับ โอ้มืดมาก มันก็จะขึ้นแบบขึ้นเหลือบครับ เราอยู่กลางแดดก็จะ เห็นเป็นเกล็ดเป็นเม็ดสวยมากครับ เดี๋ยวจะรอเคลือบแลกเกอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนเคลือบแลกเกอร์เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังเคลือบแลกเกอร์แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเคลือบด้วยตัวแลกเกอร์ K1K ของซามูไรเหมือนกันนะครับ อันนี้สีออกน้ำตาลเขียวนะครับ จะขึ้นเหลือบครับ อันนี้จะออกเขาเรียกสีเอเลี่ยนครับ มันจะ น้ำเงินออกม่วงๆครับ มันสีกาแล็กซี่ จะน้ำเงินออกม่วงๆฮะ ออกกลางแดดพวกนี้สีจะขึ้นสวยมากครับ ถ้าสนใจสีซามูไรก็ติดต่อ ได้ที่เฟซด้านล่างนะครับ ก็มีเกือบทุกสีครับเป็นตัวแทนขายอยู่นะครับ ขอบคุณครับ